Bass in your face.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับที่สนใจรถตู้นะครับอยู่กับผมบอยกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับผมวันนี้ผมเข้ามาดูโรงโรงจอดรถโรงที่สามนะครับเป็นที่เก็บรถตู้หรือว่าสต็อกรถตู้ของเรานะครับมีรถตู้คันนี้น่าสนใจนะครับเลยหยิบคันนี้มารีวิวกันก่อนนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ manual นะครับผมคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับราคาค่าตัวคันนี้นะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้สเปคนะครับมาพร้อมกับเบาะหนังสามแถวนะครับแล้วก็ได้ตัวล้อแม็กนะครับที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับจากเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาให้นะครับผมนี่คันนี้ได้รถสวยๆนะครับก็เลยหยิบมารีวิวคันนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับตัว Commuter คันนี้นะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับว่ามีดียังไงนะครับผมถึงหยิบมารีวิวกันก่อนเลยนะครับ สำหรับด้านหน้าของเขากระจังหน้าของเขาก็จะเงาๆแบบนี้เลยนะเป็นกระจังหน้าสองชั้นใหญ่ๆโครเมียมนะครับ ไฟหน้านะครับ multi-reflector พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับผม ทุกจุดนะครับเดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟเบรก ขอแพ้ไฟหน้านะครับกรอบเดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยการ แตกหรือว่าร้าวนะครับผม ส่วนตัวกระจกหน้ารถนะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนกระจกมานะครับนี่ตรงนี้เปลี่ยนมานะครับแจ้งเรียนตามตรงนะครับแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักเพราะว่ากระจกหน้ามีโอกาสเปลี่ยนได้สูงเพราะว่ารถตู้นะครับ อ่าพวกนี้เวลาเคลมกระจกเขาก็จะเคลมกันทั้งบานอยู่แล้วนะครับพวกสะเก็ดหินต่างๆมักจะกระเด็นใส่นะครับเนื่องจากเป็นรถหน้าสั้นนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของด้านข้างต่างๆนะครับตัวรถนะครับริ้วรอยต่างๆนะครับแทบไม่มีเลยนะครับผมผิวพรรณเดิมๆนะครับผม นะครับตัวล้ออย่างที่บอกนะครับได้เป็นล้อแม็กนะครับคันนี้เป็นตัวแม็กขอบสิบหกนะครับผมเจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะครับผมแล้วก็ได้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปนะครับผมตัวดอกยางก็ยังเหลือๆนะครับนำไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับผมได้กระจกเดิมแท้โตโยต้าไปนะครับด้านข้างไม่มีเปลี่ยนมานะครับผม เนี่ยโครงสร้างรถบอดี้รถนะครับด้านแก้มหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับงันแงะแกะเกาออกไปนะครับ นะครับเกลี้ยงๆเลยครับตัวหัวน็อตนะครับผม ตรงประตูต่างๆนะครับเหลี่ยมสันตรงประตูนะครับนี่ครับประตูเดิมๆของเขานะครับ นะครับเล็บจิกเป็นรอยได้นะครับผมเนี่ยตัวนี้ครับเนี่ยครับ เล็บจิกเป็นรอยนะครับผมซีลเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆ กลมๆคมๆลึกๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยครับทุกจุดได้เดิมหมดเลยนะครับสำหรับตรงประตูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นะครับตัวรถนะครับไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าการตัดต่อตัวถังมาแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสภาพใหม่ๆตึงๆนะครับ ตะเข็บเดินด้ายต่างๆก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับ ด้านบนแผงนั้นบังแดดก็ยังไม่มีการแกะพลาสติกออกด้วยนะครับนี่ คอนโซลหน้าต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เบาะทุกจุดใช้งานได้ตามปกตินะครับผมตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเข้าไปดู ภายในฝั่งผู้โดยสารกันนะครับ ตัวเกสตูนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยใช้งานได้จริงนะครับนี่ เบาะหนังนะครับสามแถวแบบนี้นะครับเบาะทุกจุดนะครับ ตึงๆแน่นๆแบบนี้นะครับนั่งสบายๆนะครับผมตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับไปใช้งานนะครับ ภายในครอบครัวก็ดีหรือว่านะครับผมไว้ใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ดีนะครับได้เบาะหนังนั่งสบายนุ่มๆแบบนี้นะครับ เพดานตัวรถสะอาดสะอ้านนะครับผมแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่คันนี้พิเศษนะครับมีจอกลางให้ด้วยนะครับนี่ นะครับจอกลางอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มีจอกลางให้ด้วยนะครับ ครบครบคุ้มๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ด้านหน้าของเขานะครับก็จะมีตัวเครื่องเสียง Pioneer นะครับเป็น เครื่องเสียงมาให้ของ Pioneer ด้วยนะครับนี่ แอร์เป็นแบบหมุนมือปกติอยู่แล้วนะครับเกียร์แบบสี่สปีดนะครับผมนี่สภาพสวยๆนะครับด้านหน้านะครับ ได้ไปคันนี้ผมว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับมีถังดับเพลิงอะไรติดตั้งมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ นะครับสวยๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของตะเข็บโครงสร้างบอดี้ตัวรถกันบ้างนะครับผมของตัวประตูประตูนะครับ สังเกตการเรียงตัวของตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับกลมๆลึกๆนะครับของตัวรถนะครับ ซึ่งการันตีได้โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะครับ ด้านบนนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆต่างๆนะครับเรียงตัวนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับกลมๆคมๆลึกๆนะครับ รถไม่มีโดนชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่ากลับหัวมาแน่นอนนะครับนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์ตด้านบนก็เรียงตัวครบๆสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆจากทางโรงงานก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยพวกอ่าละอองสีต่างๆมาพ่นทับแต่อย่างใดนะครับ ผิวพรรณตัวรถบางๆใสๆเดิมๆนะครับผมคันนี้ ไม่ได้มีการทำสีมารอบคันแน่นอนนะครับสีบางเดิมนะครับเคาะไป นะครับผมอย่างนี้เลยนะครับบางๆแบบนี้นะ นะครับด้านหลังได้กระจกเดิมแท้โตโยต้าไปนะครับผม ตัวไฟเบรกต่างๆก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยรอยแตกรอยร้าวนะครับ โลโก้ต่างๆนะครับของตัวรถก็มาครบเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผิวพรรณเดิมๆนะครับ ไฟเบรกฝั่งนี้สภาพสมบูรณ์นะครับผม มีไฟเบรกตัวที่สามนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับกระจกด้านหลังพร้อมตัวไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนให้เรียบร้อยเลยนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างนะครับด้านหลังกันบ้างนะครับ นะครับมองจากด้านหลังนะครับนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับผม ด้านล่างนะครับรอยซีลต่างๆของตัวรถนะครับผมยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม นี่นะครับ ไล่ให้ดูนะครับผมในส่วนของไฟเบรกนะครับไฟเดิมนะครับของเขาเป็นแบรนด์ไทยโคยโตะนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะ พวกเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับตรงประตูนะครับ เรียงตัวกลมๆคมๆลึกๆนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับ หัวน็อตนะครับที่ฝาท้ายแล้วก็ปั๊ม R นะครับอยู่ชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับมาดูฝั่งซ้ายกันเช่นเดียวกันนะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นปั๊ม L นะครับแล้วก็หัวน็อตกลมๆคมๆนะครับผม เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเรียงตัวแบบนี้เลยนะครับเรียงตัวกันเป็นตับแบบนี้เลยนะครับ นะครับคันนี้ด้านท้ายด้านข้างไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับผมเช็คให้ทุกจุดเลยนะครับผม ใครสนใจรถตู้นะครับผมแนะนำดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมพาดูทุกจุดเลยนะครับผม เดี๋ยวไปส่องกันด้านใต้กันต่อนะครับนี่ด้านใต้ของเขานะครับไม่ทราบว่าเห็นอะไรบ้าง ตัวล้อยางอะไหล่นะครับอยู่ครบ นะครับ เครื่องมือนะครับอยู่ด้านในครบๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับได้กระจกแท้รอบคันนะครับยกเว้นกระจกหน้านะครับที่มีการเปลี่ยนมาเนื่องจากอาจจะโดนพวกสะเก็ดหินต่างๆนะครับ พวกนี้เขาจะเคลมนะครับเปลี่ยนทั้งทั้งบานเลยนะไม่ได้ซ่อมนะ มาดูฝั่งผู้ขับขี่กันบ้างนะครับเบาะต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมนะ ใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับผมโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับเดิมๆของเขาเลยนะครับ สติกเกอร์ตัวรถนะครับยังอยู่ครบๆนะครับไม่มีร่องรอยละอองสีนะครับหรือว่ามีร่องรอยขีดข่วนใดๆนะครับผม นะครับซอกเดิมๆนะครับผมรวมถึงหัวน็อตตรงประตูเช่นเดียวกันนะครับซอกเดิมๆของเขานะครับ นะครับแผงกั้นประตูต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ นะครับมาดูได้ทุกจุดเลยนะครับ คลิปนี้ผมพาดูทุกจุดเลยนะครับผมนะสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถนะครับแนะนำดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมพาดูทุกจุดนะครับตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับให้ดูได้ทุกจุดนะครับหากจุดไหนนะครับต้องการดูเพิ่มเติมนะครับเรียนแจ้งได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเพิ่มนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามา ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปพาดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดภายในหน้าเครื่องยนต์กันดูกันบ้างแล้วกันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องด้านหน้านะครับผมให้ดูด้านทางด้านซ้ายนะครับรอยซีลทางมะพร้าวนะครับของตัวรถนะครับก็ยังมีให้เห็นนะครับไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับนะครับ หัวน็อตด้านในนะครับแล้วก็หัวน็อตที่ฝากระโปรงนะครับไม่มีร่องรอยการขันหรือว่าการแกะกาวของเครื่องมือช่างต่างๆนะครับ จุดมาร์กสีตามสีต่างๆจากทางโรงงานนะครับก็ยังคงอยู่ครบนะครับ อินเตอร์เดิมๆนะครับคานด้านหน้าของเขาตรงๆนะครับไม่มีร่องรอยการบิดหรือว่าการงอแต่อย่างใดนะครับผม ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ ของเขาก็ยังมีตัวตาปั๊มของทาง Toyota อยู่ชัดๆแบบนี้นะครับ ซึ่งการันตีได้นะครับว่าเป็นฝากระโปรงเดิมๆของเขานะครับ เพราะว่าฝากระโปรงตัวนี้ไม่เคยโดนถอดหรือว่าโดนขันออกไปนะครับ สติกเกอร์มอกไฟหน้านะครับ ไฟเดิมนะครับ เป็นแบรนด์ไทโคอิโตะนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวนี่ครับยังมีให้เห็นชัดๆแบบนี้นะครับ รวมถึงหัวน็อตด้านแก้มนะครับ ซึ่งการันตีได้ด้านแก้มไม่เคยโดนแกะ ฝากระโปรงไม่เคยโดนถอดนะครับ ผมสติกเกอร์ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ มีร่องรอยนะครับ การ งัดแงะไม่มีไม่ต้องบอกว่าไม่มีต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะนะครับ นะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจรถตู้คันนี้นะครับ ผมกับเจ้าตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สิบเจ็ด นะครับ มาพร้อมล้อแม็กนะครับ แต่งมาให้แล้วนะครับผมกับราคาค่าตัว เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้เป็นเบาะหนัง สาม แถวแบบนี้นะครับ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมติดต่อเข้ามาสอบถามปรึกษาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับ ผมบอยเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก่อนจากกันรบกวนนะครับ กดไลค์ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับนะขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม สวัสดีครับ